ทำการเชื่อมต่อเพลงนะครับ จากโทรศัพท์ iPad ตัวนี้นะครับ นี่ครับต่อชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ หม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ต่อชาร์จไฟบ้านได้นะครับ แผงโซล่าเซลล์ครับ รุ่นนี้จะได้เป็นแผง 5 วัตต์นะครับ นี่ครับ ในตัวก็จะมี ไฟฉายนะครับในตัวนะครับ นี่ครับ ถือไปได้ทุกที่เลยนะครับ ผมมีหลอดไฟนะครับ ทั้งหมด 3 ดวงนะครับ แถมมา พร้อมกับสายสวิตช์นะครับต่างๆนะครับ กดโหมดเป็นวิทยุนะครับ
Container.
ครับขอบคุณครับ เกาหลีใต้
ครับ สวัสดีครับ มารีวิวชุดไฟรุ่นแค้มปิ้งนะครับ เวอร์ชั่นใหม่นะครับบลูทูธนะครับ มาดูที่ตัวนะครับ เปิดสวิตช์เครื่องนะครับ ตัวนี้
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเค ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ ฟังก์ชันใหม่นะครับ วิทยุ เชื่อมบลูทูธกับมือถือได้นะครับ ตัวนี้หน้าจอปกตินะครับ แต่ในกล้องอาจจะเป็นอาการแปลกๆนะครับ แต่จริงๆปกติ กดโหมดเป็นวิทยุนะครับ
Container.
ครับขอบคุณครับ เกาหลีใต้เหนื่อยแล้วครับหนุ่มติดโควิดตระเวนเที่ยวผับย่านดังพบติดเชื้อเพิ่มอีก
นี่ครับผม เปลี่ยนโหมดนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
บลูทูธนะ ครับ แล้วก็ทำการใช้มือถือค้นหาบลูทูธนะครับ ฟังเพลงได้ทุกที่นะครับผม ในตัวก็จะมี ไฟฉายนะครับในตัวนะครับ นี่ครับ ถือไปได้ทุกที่เลยนะครับผม มีเสาอากาศในตัวนะครับผม นี่ครับ เสาอากาศวิทยุนะครับ แล้วก็ มือจับนะครับ มือถือนะครับ พับได้นะครับ ตรงนี้ เสาก็พับลงได้ครับ มีไฟฉายในตัวฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีหลอดไฟนะครับ ทั้งหมด 3 ดวงนะครับ แถมมา พร้อมกับสายสวิตช์นะครับต่างๆนะครับ สายยาว 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ สวิตช์ปิดเปิดของแต่ละหลอด แล้วก็มีรีโมทนะครับ ตัวนี้ควบคุมเพลงนะครับ โหมดบลูทูธเมื่อกี้นี้นะครับ ผมใช้รีโมทตัวนี้ เลือกเพลงจากการ์ด MP3 ตรงนี้นะครับ เล่นการ์ดได้ด้วยนะครับ MP3 FM แล้วก็ชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ หม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ต่อชาร์จไฟบ้านได้นะครับ แผงโซล่าเซลล์ครับ รุ่นนี้จะได้เป็นแผง 5 วัตต์นะครับ นี่ครับ แผง 5 วัตต์จะใหญ่กว่าตัวแผงทั่วไปที่เป็น 3 วัตต์ในรุ่นราคาเดียวกันนะครับ ตัวนั้นจะได้เป็น 3 แต่ตัวนี้ได้เป็น 5 วัตต์ แล้วก็สายยาวถึง 5 เมตรเลยนะครับ เต็มๆเลยครับ 5 เมตร แล้วก็มีสายชาร์จอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ แถมไปในชุดด้วยครับ เอาไว้ชาร์จ ลำโพง USB ต่างๆนะครับ หรืออุปกรณ์ที่ลูกค้ามีนะครับ ตามหัวชาร์จแบบนี้นะครับผม ครับตัวนี้ก็มีสวิตช์การใช้งานสวิตช์หลอดไฟหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เครื่องนะครับ นี่ครับ ปิดเครื่องเปิดเครื่อง แล้วก็มีช่องต่อต่างๆ
The Bluetooth device is ready to pair.
ตรงนี้ อันนี้คือช่องต่อหลอดไฟนะครับ ของชุดตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ สาธิตตัวบลูทูธกันนะครับ นี่นะครับทำการเชื่อมต่อเพลงนะครับ จากโทรศัพท์ iPad ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเลือก เปลี่ยนเพลงดูนะครับผม ผมจิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วครับผม นี่ครับ เชื่อมต่อจากมือถือนะครับผม ฟังเพลงได้นะครับ หรือจะดูหนังก็ได้นะครับ เสียงตัวนี้จะเข้าที่ลำโพงทั้งหมดนะครับ ดู YouTube นะครับผมตัวนี้ นี่ครับ สุดยอดนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธรุ่นใหม่ฟังก์ชันใหม่นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาของรุ่นแค้มปิ้งนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ที่เบอร์ 083 นะครับ 4616699 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้สินค้าราคาชุดละ 1,590 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางทางเคอรี่นะครับผม ครับ ยังไงสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ใต้โพสต์เลยนะครับผม ขอบคุณครับ